ตื่นมาเช็คตารางอีกทีหนึ่งว่าถูกต้องไหมนะ แล้วก็พาพี่ดื้อไปหาคุณหมอเสร็จแล้วก็ไปส่งที่นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเหมือนขยำข้าวหมาเลยค่ะ พี่ดื้อก็ชอบทานนะคะแบบนี้
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกใบแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เดือนเมษ
วันนี้อาหารเย็นแม่ดื้อจัดให้ชุดใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเขากันแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันที่แม่ดื้อทำอาหารเย็นให้ลูกและสามีทานวันสุดท้ายค่ะก่อนจะอีสเตอร์
เชิญค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงอีสเตอร์เราก็จะกินข้าวกับแม่ย่านะคะ ว่าพ่อปู่ของแม่ดื้อแกคงจะทำอะค่ะ แต่อย่างที่บอกนะว่าปีนี้พ่อปู่ของแม่ดื้อสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะใครเป็นตัวตัวร้ายที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นประมาณนี้ค่ะ ก็คือต้องใช้หัวสมองมากเลยนะ อันเนี้ยมันจะเป็นรายการของเด็ก พี่ดื้อก็ทำมาตั้งแต่จำความได้เลยนะคะ แล้วก็ทำทุกวันวันละซีรีส์นะคะ ก็นางก็ใช้หัวสมองอย่างหนักเลยค่ะ ช่วงอีสเตอร์ ส่วนแม่ย่าของแม่ดื้อนะคะ ก็ทำอาหารอย่างหนักเหมือนกันค่ะ ข้างล่างมันมีเน่าด้วยค่ะแล้วก็แม่ดื้อก็ทำขนมไปบ้านเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อไม่ได้เจียวกระเทียมนะ เพราะไม่มีเวลาละ กะว่าไปเอากระเทียมเจียวที่บ้านน้อยนะคะ น้อยเขาทำก๋วยเตี๋ยวเขามีกระเทียมเจียวอยู่แล้ว แม่ดื้อก็ทำขนมไปเพื่อนก็โทรตามไปนะคะ เหมียวเมื่อไหร่มึงจะมา ก็บอกเดี๋ยวรอก่อนทำขนมได้สักจานหนึ่งก่อนแล้วจะไปนะคะ แล้วช่วงที่ทำเนี่ยอันไหนสวยก็ไปให้เพื่อนกินนะคะ ส่วนอันไหนไส้แตกแม่ดื้อก็กินเองนะคะ ก็อิ่มไปครึ่งทางแล้วค่ะ เพราะว่า
เนี่ยบะหมี่ค่ะ
แม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
บะหมี่ค่ะบะหมี่แห้งค่ะ
ค่ะ
กูว่าเป็นถุงดีกว่า มันจะเร็วกว่า อันนี้มันช้า
อร่อยไหมคะเพื่อนผ่อง
อร่อยค่ะ ใส่ใส่แก้วไป กำลังหิวเลย
หิว กำลังหิวเลยใช่ไหม
ตกไปมือมึงอ่ะ มันจะกินไหม
มึงก็รอให้หลานมาก่อนก็ได้จ้วงเอาจ้วงเอา
เทศกาลอีสเตอร์ก็เวียนมาถึงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าพี่ดื้อมีนัดตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ สุขภาพฟันค่ะ เด็กที่นอร์เวย์ก็จะได้ตรวจฟันฟรี รักษาฟันฟรีจนถึงอายุ สิบแปด เลยนะคะ คุณหมอนัด แปดโมงครึ่งนะคะ แม่ดื้อก็ตื่นมาเช็คตารางอีกทีหนึ่งว่าถูกต้องไหมนะ แล้วก็พาพี่ดื้อไปหาคุณหมอเสร็จแล้วก็ไปส่งที่โรงเรียนนะคะ กลับมาแม่ดื้อก็มาทานข้าวนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็กินน้ำพริกกะปิแล้วก็นะคะ แล้วก็ปลาซาบะทอดแล้วก็ชะอมชุบไข่ ชะอมเนี่ยแม่ดื้อจะซื้อไว้เวลาไปตลาดนะคะ เวลาไปร้านเอเชียเจอชะอมเนี่ยกี่ถุงแม่ดื้อเหมาหมดเลยนะคะ แล้วก็เอามาเด็ดใส่ฟรีซไว้นะคะ ส่วนพี่ดื้อตอนเย็นก็อยากกินข้าวกับปลาซาบะทอดนะคะ แม่ดื้อก็ขยำข้าวกับปลานะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเหมือนขยำข้าวหมาเลยค่ะ พี่ดื้อก็ชอบทานนะคะแบบนี้
พี่ดื้อออกไปถีบจักรยานกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ดื้อจะออกไปดูสวนผักสักหน่อยค่ะ วันนี้พี่ยิ้มไม่อยู่นะคะ ขึ้นไปช่วยปู่บนเขาค่ะ แม่ดื้อพาลงมาดูผักนะคะ ที่ปลูกไว้ แต่ตอนนี้แดดไม่มีเลยค่ะ โดนเมฆบังนะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้เริ่มเป็น เอ่อ เป็นใบเล็กๆแตกออกมาแล้ว ตอนนี้แม่ดื้อหนาวอะค่ะ ลมพัด เดี๋ยวเข้าไปในบ้านปลูกผักกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าบ้านปลูกผักเดี๋ยวไปดูต้นไม้ที่แตกกำลังจะแตกใบนะคะเนี่ย จะเป็นตุ่มๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกใบแล้วนะคะเพราะว่าเดือนนี้เดือนเมษาแล้วเนาะ บางต้นก็แตกใบแล้วนะคะแต่จะเป็นใบเล็กๆใบอ่อนๆเนี่ยค่ะแตกออกมาแบบเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูต้นผักที่แม่ดื้อ เพาะไว้ปลูกไว้นะคะในบ้านปลูกผัก ที่ต้องเอาพลาสติกคลุมไว้เพื่อให้มันร้อนนะ อ่าต้นเคลสวยงามนะคะไม่ตายนะ เข้ามาก็เห็นต้นเคล ก็ดูดีนะ แต่ถึงไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเพราะอันนี้เป็นของเก่าเนาะ พลาสติกก็ต้องคลุมไว้ต่อนะคะเดี๋ยวดูต้นที่คลุมพลาสติกนะ เออต้นนี้จะงามเพราะว่าได้ความร้อนนะอยู่ใต้พลาสติกมันจะร้อนเนี่ย นี่ เออ ดูใหญ่ดูอวบกว่า พวกที่ไม่มีพลาสติกคลุเอ่อคลุมนะคะ ส่วนใต้พลาสติกก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งได้กี่วันเนี่ยสามวัน นี่คิดว่าถ้าเกิดแดดออก แม่ดื้อจะพาเดินไปดูต้นผักกูดของแม่ดื้อนะแต่ตอนนี้ไปไม่ไหวแล้วค่ะไม่ได้เอาเสื้อหนาวมานะเข้าบ้านดีกว่าค่ะหนาว ไม่แปลกใจเลยค่ะที่หนาว อุณหภูมิอยู่ที่เลขตัวเดียวนะคะ โอ้ยเข้าบ้านแล้วค่ะไม่ไหวหนาว
วันนี้อาหารเย็นแม่ดื้อจัดให้ชุดใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเขากันแล้วนะคะก็จะเป็นวันที่แม่ดื้อทำอาหารเย็นให้ลูกและสามีทานวันสุดท้ายค่ะก่อนจะอีสเตอร์เนื่องจากว่าช่วงอีสเตอร์เราก็จะกินข้าวกับแม่ย่านะคะแม่ดื้อก็จะต้องไปฝากท้องกับแม่ย่าค่ะก่อนที่แม่ดื้อจะขึ้นไปบนเขานะคะแม่ดื้อก็เพาะถั่วงอกไว้นะคะเพราะว่าช่วงอีสเตอร์จะมีการนัดกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเพื่อนของแม่ดื้อคือบ้านของน้อยนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นประเพณีไปแล้วค่ะว่าช่วงอีสเตอร์ก็จะไปรวมตัวกันที่บ้านน้อยแล้วก็จะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะตอนนี้แม่ดื้อก็ขึ้นมาบนเขาแล้วนะคะจะเห็นว่าต้นไม้ยังไม่มีใบเลยนะคะอากาศยังเย็นอยู่ค่ะ
เชิญค่ะ
บ้านบนเขาหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านของแม่ย่านะแม่ดื้อกับพี่ยิ้มไม่มีอะไรนะคะอันนี้เป็นสมบัติของย่าค่ะพวกเราก็จะมารวมตัวกันช่วงอีสเตอร์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Den må være på.
แม่ดื้อขึ้นไปอยู่บนเขากับพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ ก็คือพี่ชายของพี่ยิ้มเนี่ยมีลูกสามคน แล้วเขาก็มีแฟนกันด้วยเด็กๆเขาโตกันหมดแล้วนะคะ แม่ดื้อก็เลยได้ไปรวมตัวกันอยู่ช่วงช่วงอีสเตอร์เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าช่วงที่รวมตัวกันแม่ดื้อก็จะลงมาที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่าจะลงมาดูต้นถั่วงอกที่แม่ดื้อเพาะไว้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ไม่มีคนอยู่บ้านกลัวมันจะเน่านะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็ลงมาแล้วนะคะ ก็เห็นสายหมอกเนี่ยสวยเลยค่ะ วิวสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเส้นทางที่ไปกลับบ้านบนเขากับที่บ้านของแม่ดื้อนะ ช่วงเนี้ยปีนี้นะคะไม่มีหิมะ บางปีอีสเตอร์ก็จะมีหิมะเยอะนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีหิมะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ถนนทางลงบ้านบนเขาของแม่ย่าค่ะ ทางขาดนะคะ เพราะน้ำเซาะไป ปกติแม่ดื้อไม่เคยเห็นเลยนะ เพราะว่าพ่อปู่ของแม่ดื้อแกคงจะทำอะค่ะ แต่อย่างที่บอกนะว่าปีนี้พ่อปู่ของแม่ดื้อสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เลยไม่มีคนทำ ทีนี้พี่ยิ้มกับพี่ชายก็เลยต้องมาช่วยกันซ่อมแซมทางนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเอยหิมะละลายเอยมันก็จะแบบชะหินออกไปทำให้ทางมันขาดค่ะ ส่วนพี่ดื้อก็จะวุ่นวายอยู่กับ Påskekrim นะคะ ก็เหมือนเป็นเกมจับผิดนะคะ ว่าใครก็จะมี story ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใครเป็นตัว ตัวร้ายที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นประมาณนี้ค่ะ ก็คือต้องใช้หัวสมองมากเลยนะ อันเนี้ยมันจะเป็นรายการของเด็ก พี่ดื้อก็ทำมาตั้งแต่จำความได้เลยนะคะ แล้วก็ทำทุกวันวันละซีรีส์นะคะ ก็นางก็ใช้หัวสมองอย่างหนักเลยค่ะ ช่วงอีสเตอร์ ส่วนแม่ย่าของแม่ดื้อนะคะ ก็ทำอาหารอย่างหนักเหมือนกันค่ะ เช้ากลางวันเย็นก็เป็นฝรั่งนะ แม่ดื้อก็เป็นฝรั่ง ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อหิวข้าวมากเลยนะคะ รอเวลาที่แบบจะได้ลงเขาค่ะ ช่วงก่อนแม่ดื้อจะลงจากเขาเนี่ยก็มาดูพามาดูต้นบลูเบอรี่นะคะ ตอนนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใบเขาเริ่มผลิ พอเขาผลิใบออกมาก็จะมีดอกเลยนะ ถ้าหิมะไม่ตกลงมาไม่อากาศหนาวอีกดอกไม่ร่วงเนี่ยก็จะติดเป็นลูกบลูเบอรี่ติดเต็มต้นเลยค่ะ พอลงมาถึงแม่ดื้อก็พุ่งเหลาไปดูต้นถั่วงอกที่แม่ดื้อเพาะไว้เลยนะคะ ก็ ไม่ค่อยสวยเหมือนทุกปีที่เพาะนะคะ อาจจะเป็นเพราะปีนี้แม่ดื้อเพาะเยอะแล้วมันแน่นหรือเปล่าไม่รู้ข้างล่างมันมีเน่าด้วยค่ะ แล้วก็แม่ดื้อก็ทำขนมไปบ้านเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อไม่ได้เจียวกระเทียมนะ เพราะไม่มีเวลาละ กะว่าไปเอากระเทียมเจียวที่บ้านน้อยนะคะ น้อยเขาทำก๋วยเตี๋ยวเขามีกระเทียมเจียวอยู่แล้ว แม่ดื้อก็ทำขนมไปเพื่อนก็โทรตามไปนะคะ เหมียวเมื่อไหร่มึงจะมา ก็บอกเดี๋ยวรอก่อนทำขนมได้สักจานหนึ่งก่อนแล้วจะไปนะคะแล้วช่วงที่ทำเนี่ยอันไหนสวยก็ไปให้เพื่อนกินนะคะ ส่วนอันไหนไส้แตกแม่ดื้อก็กินเองนะคะ ก็อิ่มไปครึ่งทางแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็แตกหลายลูกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชุบน้ำมันแล้วแม่ดื้อก็จะจัดวางใส่จานไว้แบบนี้ค่ะ ทำไปได้ประมาณครึ่งจานเพื่อนโทรตามก็บอกว่าเดี๋ยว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 เสร็จแล้วจะไปก็ได้แค่จานเดียวเนี่ยนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็รออยู่นะคะ แม่ดื้อก็เลยรีบไปบ้านเพื่อนเลยค่ะ ได้แค่จานเดียวเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยบะหมี่ค่ะ
แม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
บะหมี่ค่ะบะหมี่แห้งค่ะ
ค่ะ ไหนตักหม้อน้ำหม้อน้ำน้ำซุปให้หน่อยที่จะดูลูกชิ้น อาจารย์โอ้โห
อ่า
เป็นไงล่ะ มาทั้งยวง
เออน่ากินค่ะ
โอ้โห
ต่างกันนะมึงเห็นมันตัวเล็กๆอย่างนั้นนะมันแดกเท่ากูแล้วนะตากูบอกเลยนะน้องกูอะ แดกแบบใจขาดอ่ะ คือสู้ไม่ถอยอ่ะ
อืม
อีผ่องหิวพอดีแล้วกลับมา
มึงถ่าย
ใช่
กบเส้นหมดแล้ว เรียบร้อย
ค่ะ
ใช่กูว่าเป็นถุงดีกว่ามันจะเร็วกว่า
มันมีมันมีแบบ
อันนี้มันช้า
อร่อยไหมคะเพื่อนผ่อง
อร่อยค่ะ
ใส่ใส่แก้วไป
กำลังหิวเลย
หิว กำลังหิวเลยใช่ไหม
ตกไปมือมึงอ่ะ มันจะกินไหม
มึงก็รอให้หลานมาก่อนก็ได้จ้วงเอาจ้วงเอา
แล้วแต่
แล้วแต่
นายก็กินขนมหมูทั้งวันแล้วน่ะ เดี๋ยวนี้น้ำตาลขึ้นฉูดเลยมึง
เล่นก็แตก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 